ใจไม่ไหวท่านอาจารย์ไอ้หนู ฮะ ไอ้ดูดุย กูก้าวมาถึงเห็นท่านอาจารย์กูยกมือไหว้กูตื้อว่าพ่อคนหนึ่งกูตื้อว่าพระคนหนึ่ง กูตื้อว่าพ่อเต้ากู กูตื้อว่าโปกู แล้วใจมึงไม่ไหว ขี้การไหว้กูนี่ ไหว้ศัตรู แล้วอาจารย์เป็นศัตรูไรกับมึง อย่าว่าจะเป็นศัตรูแล้วกวางเจอก็ไม่น่าไหวแล้ว เบื่อปลารังก็เบื่อ อาจารย์บิลลี่ ถ้าว่าเจอมอนหลวงพ่อมอน เจอ หลวงพ่อเติม พอได้ก้าวกล่าวฮิต ไอ้นี่นมัสการหลวงพ่อบิลลี่กูก็ไม่รอยเลย ขนาดเสียงแรงกับกูเรียกเปลี่ยนแล้ว เจอกว่ารังนี่กูเปล่า อันกูตอนนี้กูเล่งแกอยู่นี่เพราะว่ากูตื้อว่าแกนี่คือศัตรูกู หมายความว่ายังไงครับพี่หนูนุ้ยครับ ผมฟังอยู่นานแล้ว ผมกล่าวว่าท่านอาจารย์จะพูดจบแล้วผมจะพูดขึ้นมาทันที แต่กลับเป็นเสียงของพี่หนูนุ้ย ถ้าพี่หนูนุ้ยอยากจะคุยอ้าวผมให้เวลาพี่หนูนุ้ย15 นาที ครับท่านอาจารย์ครับ ขอให้พี่หนูนุ้ย คุยสักนิดนึงก่อน เดี๋ยวผมจะมีเรื่องคุยกับท่านอาจารย์เยอะแยะ ที่ท่านอาจารย์บอกว่าข่าวของพระมหานครรัตนา ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ารายละเอียดเป็นยังไงหาได้ลูกให้มันแรงก่อนครับพี่หนูนุ้ยตามสบายเลยครับ พระอาจารย์เป็นศัตรูกับพี่หนูนุ้ยยังไง โอ้น้อยกูไม่ใช่รู้เรื่องไรในเรื่องนี้ น้อยเป็นศัตรูเปลือยหนูนุ้ย ก็วันพระวันก่อนเลย บุกิจอีกายากูกับท่านอาจารย์ พอยากูเดินมาจากวัดเดินกลางนุ่น มากว้างตั้มเทศนาท่านอาจารย์ พอกล้าลบ ยากูเดินกลางนุ่นปน จิบหล่อเจียวไปอยู่บนกูนุ่น ยกขึ้นปัดวันยิ้มเจอยากู ปล่อยได้ปล่อยวันนั้นแล้วจะจู มันหมายถึงอะไรครับพี่หนูนุ้ย เฮ้ยอย่าบอกว่าเบิดท่านอาจารย์ว่าคนเราต้องเดินใจกลาง ตอนมาเดินกลางนุ่น พอกว้างจำเจตนาเจ็ดปั๊บเดินบนเส้นเรื่องผ่อน รถเจียวลบไปบอกกู ว่า เดี๋ยวเจอกับกูบิลเลียน ไม่ใช่อาจารย์ก็ไปสะกิดบิลลี่เจ้ยเจ้ยรังอะไร ไม่ใช่ใจที่ เอาจ้ะ มาจากมาเลนี่กูว่านี่ ก้าวมาทางนี้ทางวังประจันสตูลนี่กูว่า พอวันที่จ้องยากูไปลาวเหมือนเดิมลาวกิจการ กาตะโกน ทำตากูรีบกูรีบกูปรักปรัดกุดจะเดียวกัน วันที่สองยังไงครับพี่หนูนุ้ยพูดให้จบครับแล้วผมจะฟังเหตุผลพี่หนูนุ้ย มันคืออะไรกันแน่
ได้ถ้าปนั้น พอก็ วันที่สองแล้ว พอเสร็จปั๊บถึง ท่านอาจารย์ก็เทศนาไปเทศนาไปเรื่อยๆท่านอย่าลบมาถึงบ้านแล้ว มาถึงต้มน้ำร้อนจงนมให้เล่น ตื้อกาปรับ ปล่อยกาน้ำร้อนน้ำร้อนลวกกาไหม กาพอไม่ได้เทงมาเลยยากู เพราะว่ากำปลาอะไรแล้ว กำน้อย ท่านอาจารย์แกบอกว่าคนเราต้องปล่อยวาง อย่ากูถือกาน้ำร้อนดึกถึงคำท่านอาจารย์ปล่อยวางปล่อยกาน้ำร้อนปน ลวกกาพอเม็ด จ่ายกูไปเอาวานางเกหัวครานกูเกอีกอบกู กาตะโกน อะไรคนเราพอทำผิดไม่เที่ยงอะ อันนั้นทำตากูลิบกูลิบ
มันไม่ใจพิตีจานมึง ยาของนายนู่นหนุ่ยอาจจะฟังไม่เข้าใจ
ก็แรงให้มันจัดจัดเลย ปล่อยวางไอ้ไรอ่ะ คือปล่อยวางจิตใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความหมายหมด เดินใจกลางไม่ถึงว่า เราไม่ปักไปควายใดควายหนึ่งเราอยู่ตรงกลางคือพอเพียงพอดีพอดี คือไม่ข้ามไปทางนู้นคือไม่ข้ามไปที่นี้แบบนั้นเลย ก็ให้มันชัดเจนเลย ใช่ไหมเจง กูก็พยายามให้เข้าใจมึง เมื่อมึงก็พอรบกับเมียแล้วทำตาอีป้านเปือน รบกับเมียเรื่องไรอะนายนู่นนุยไม่ได้ตั้งใจเรื่องที่ อ๋อ ภาษาไทยต้องให้จัดจัดนี่คำแต่ละคำเขาก็บอกอยู่แล้ว พยัญชนะแต่ละตัวมีความหมายหมด เหมือนกับคำว่าตำรวจ อ่ะทำใจล่ามแล้ว ทำใจล่ามแล้วไม่ใจล่าม คำว่าตำรวจพยัญชนะกอไก่ถึงงอนกูพยัญชนะไทยที่14ตัวเวลามาประกอบเป็นแต่ละคำนี้มีความหมายหมดเองมึงต้องเข้าใจตรงนี้ คำว่าตำรวจมีตัวไรมั่งต่อเต่าแหมีความหมายอะ ชาระหำก็มีความหมาย รอเรือมีความหมายวอแหวนมีความหมายจอจานก็มีความหมาย เอาในหลงแปลเล่ที่ผู้แข็ง ถ้าอยากกี่กว้างน้องเอาปากกามาจดกันเลยน้อง
ไม่จำเป็นครับพี่หนูนุ้ยครับ คำว่าตำรวจคำแรกคือต่อเต่า มีความหมายว่ายังไง
ต่อเต่าคือตรวจตราแห่ ชายหำอำนาจ รอเรือระเบียบ วอแหวนวินัย แห่ จอจานจับแห่ บ่มีความหมายหมด เอาแต่มึงเอาแต่กับกู กูน่ะเปื่อนเล่ไม่เห็นหรอกแต่พอเห็นแล้วป้าไปกัดคอกู ฮะมึงตามมาเลยที่คำได้เลย คำว่าเมีย อยากเลยคำว่าเมีย มีตัวไรมั่งมอมา แล้วว่าไรมัน แต่ว่ามันตอนแรกๆนะเมีย แล้วสระเอียตอนเด็กๆเราใช้ลอลิงเข้าไปเลย เลีย พออยู่กันไปนานๆก็ใช้หออีไปเอีย อย่ายับแรงอ่ะ เขาต้องการให้มันชัดเจนตามตรงกูตอบชัดเท่านั้นแหละ อ้
าวสมมุติว่าคำว่าครอบครัวอ้าว
ในลองตามมันที่ทำมันเก่งอยากเลย แรงมั้งแต่อาจารย์ ตามไรตามมาเลย ตัวนั้นเก่งทางทำแต่โลกไปนอกอ้าชูผมได้ คำไรว่าน้องเด็กเดียวน้องเทพอาวุธ
คำว่าครอบครัว
มีตัวไรมั่งครอบครัวก่อควาย รอเรือออ่างบอใบไม้ก่อควายรอเรือวอเว้นฮะ ตายหมด แต่กูจะเลยไอ้เล่คำว่าครอบครัว ก่อควายตัวแรกพอแต่งงานปั๊บเป็นครอบครัวก่อควายคือคลุม คลุมใช่แล้วไปไหนไม่ได้แล้ว ฮะ คลุม
ใช่ได้พี่หนูนุ้ย คอควายตัวแรกคือคลุม รอเรือ
ไอ้นี่สำคัญเลย เรื่องมากเลยแล้วพอเป็นครอบครัวถึง ไล่เรื่องขึ้นมาไล่เรื่องมากออ่าง ทำตาเอื้อนเนี่ยออ่างเอื้อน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  บอใบไม้บาแต่ ไม่น่าแตงเลยกู ตึงก่อควายลาวอะแขนใจ รอเรือรอบ วอเว้นเว้นให้จริง ครอบครัว ห้วยก็เหมือนกัน
ปั้นเปลือนายนู่นหน่อยห้วยมันมีพยัญชนะโอหีบ วอแว่นยอยักษ์ หอหีบคืออะไรครับพี่หนูนุ้ย
ห้าอย่างนา เล่นก็ไปจ้า วอเวนวีนาด ยอยักษ์ยับเยิน แต่ว่ากูจ้องรอยกูจ้องรอยทุกหัวนั้น แต่ว่าหัวนั้นแหละคนใกล้เบอร์จอกูเอง จอกู เจอ191ถึงกูเจอกลับไปกลับมาหมดกูเจอ50 บาทกลับไปจ้ามนาตาก็ว่า150มึงเลยแต่ว่าเบอร์ออก คนใกล้โกงกูขี้จอกูเอง กูเจอ191เบอร์ออกอะไรอะ ฮะ เบอร์ออกอะไร911เอาแล้วก็เบอร์โต๊ะเบอร์มึงกลับไปกลับมาไม่เลว แล้วอะไร ก็ไม่ให้เบียร์กู ก็โกงกู แล้วนายโกงตรงไหนเราปันเปลือเรา น้อยโกงตรงไหนฮะ เบอร์ใจก็ไม่เอาเบียร์มาให้กูอะแล้วก็เอาอะไรมาให้มึงอะเสื้อกับกางเกง กูไอ้ไรนี่กองแต้ม กูว่ากูโต๊ะเบียร์แล้วใจเอาเสื้อกับกางเกงมาให้กู แล้วปันเปลือก็โกงมึงอะใจก็เอาเสื้อกับกางเกงมาให้มึงปันเปลือไม่ความปันเปลืออธิบายให้เข้าใจดิ ก็ว่ากูโต๊ะจูดไอ้เปลเด้อ กูไม่ใช่โต๊ะเบียร์ที่กูโต๊ะชุด กูว่าถ้าพนันเอาเข็มกัดมาให้กูกันเลย เกลือกับตุ้งเท้าอยู่ในอ่ะ ไม่ครอบเทียน บ้ากันจากกูโต๊ะกระเทียน ว่าเหนื่อยจะเม็ด โต๊ะฉุดได้เสื้อกับกางเกง ยังมันกันเหลา เล่นก็ไปตาโอวโย อายนาวินาศยับเยิน ว่าบ้ากันนี่กูกันนี่เล่เล่ เอาสักคำก็ที่ท่านนายนู่นหน่อยถ้าเธอเก่งจริง ฉันก็คำว่าเรียน คำว่าเรียนศึกษาคือเรียน ถ้านายหนุ่ยเก่ง รอเรือคืออะไร เรียนคือมันรวมอยู่ในนั้นและความหมายคือจะรอเรือกันความรู้แห ความรู้ แล้วยอยักษ์ล่ะครับขยัน โอ้เก่งบ่เดียวตัวนี้ เก่งบ่ที่มึง แล้วถึงนอนัวแนะนำ นั่นแหละเขาเรียกว่าจัดเจนเลยคำทุกคำที่เขามารวมตัวกันมึงเชื่อกูแต่กูรู้เก่งเรื่องนี้ ภาษาแต่ละคำเมื่อกับคำว่าพัวก็เหมือนกัน พัวใจที่เขาตั้งชื่อว่าพัว พัวพ่อพึ่งนั่นคือแป้งมึงต้องเข้าใจจักัน แป้ง วอแวนได้ทุกวันนี้ได้เหรอ ว่าเธอนี่คือคนอย่างกู ถึงเวลาป่าช้าแต่ละคำเวลาเราพูดจากันนี่น้องเทพอาวุธกันไอ้เตงกันธนาจารย์กันก็ต้องให้ชัดเจนต้องให้เข้าใจนี่วันนี้ก็เหมือนกันลูกโคนั่งป่ารถ หกโลมาถึงปั๊บเอาโรงนั่งมาถึงตังเพราะคำนี้เลยพอคำป่าช้านี่ทำให้คนเรามัวเม็ด ที่จริงลูกโคนั่งมาตั้งแต่วันเที่ยงนู้น พอมาถึงนาปลาจ้านัวไปเห็นคำหันและของพรรคประชาธิปัตย์ คำอะไรของพรรคประชาธิปัตย์ เขียนที่ป้าย ที่จริงลูกโคมาถึงสถานที่แล้วต้องผ่อนไปเลยแล้วเพราะคำงั้นและที่เขาเขียนอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์เขียนว่าไงเดินหน้าต่อไป ตกลงหกโลลูกโคนั่งผ่อนไปนู่นแล้วขึ้นไปลอย จะแล้วปั๊บขึ้นไปลอยนัวไปเกตแปดไปขึ้นถนนจัชคุณ จึงจะแล้วปั๊บเวียนลบบ่อนากาลาวบ่นี้บ่ถึงแล้วเราเดินหน้าต่อไปใจลาว พอเทศปั๊บพอมาถึงปั๊บพอตั้งเวทีเอาเจ้าลงปั๊บที่เจ้า หันไปเห็นปลายของปักเปือใจลาว เรือเจ้าไม่ลาว ปักเปือไต้พันปลือลาวในเขียนว่าปลือคิดใหม่ทำใหม่ ตกลงเอาเจ้าลงนั่งเรือไม่หมดเหลา เนี่ยได้หันหน้าไปทางเนี่ยปังพล ที่จริงหันไปหน้าห่างตรงงี้กว่านู้นที่จริง เพราะว่าคิดไม่ทำไม่ของปักเปือไต้อะไร แต่ว่าเนี่ยตอนนี้กูเวลารอกกับใกล้ไม้แล้วกูเดินกลับไปถึงแกเปื่อยเล่ใกล้เร็ว กูเกลียดใกล้กูโกรธใกล้กูไปถึงปั๊บแกเปื่อยเล่ใกล้ทำไมล่ะครับพี่หนูนุ้ยเบนปักเปื่อยใจว่า แก้ไขอย่าแก้แค้น โอ้จริงบ่เดี๋ยว แกก็อย่าแกแกน วันนี้ถ้ากูรบกับก้อยกูไปถึงแกเปื่อยถึงจากไอ้นี่ไอ้เล่อะไรกันนั่น อ๋อ ไม่รู้ใครไหนนู่นหนุ่ย แต่ว่าเด็กย่อกูตกที่เวลาปอบกูเดินไปห้างโอเดียนเดินไปไดอาน่าเดินไปเซ็นทรัลแล้ว เด็กเจ้าว่ากูพี่นี่พี่ตัวเองไหมเนี่ย ยังหล่อนะ เด็กตะกูว่ายังหล่อนะ กลัวไม่เด็กน้องเออ ตั้งแต่ดื้อขึ้นบนนี่แลได้ แต่ถ้าตั้งแต่ดื้อลงล่างเหมือนหูช้างแล้ว ว่าเหนื่อยจะเม็ดกูปอบเด็กแต่ละคน แล้วห้างเซ็นทรัลก็เหมือนกันพอก้าวไปถึงปั๊บไอ้ไรป้ายประชาสัมพันธ์ เสียงลำโพงเวลาก็ประชาสัมพันธ์ว่ามัวจะเม็ดกูกว้างไม่ใช่ได้จับได้ความ โอ้นกอีตาย พอลำโพงเปิดปั๊บมีประชาสัมพันธ์ก็ยินดีต้อนรับลูกค้าแล้วคือผู้แก่ผู้พี่อุปการะ ที่มาเยี่ยมเยียน น้อยมันดังบันปลือเองฮะ ไอ้เจ้าเรื่องกันแบบก็จะปอดกันไปจากไกล ไอ้เจ้าเรื่องกันกับกันกับกันเรื่องมันไกลไกล แล้วกูว่าน้อยมันดังอยู่ตรงไหน ว่ากูกว้างไม่ใช่โรเรื่อง พอกูไปเช็คเลยโอ้ลำโพงมันสลับกันอยู่ไอ้ตานี้หันหน้าไปตานูจันหนึ่ง พอจันจ้องหันตานูหันหน้ามาตานี้เหล่า สี่จันห้าจันลำโพงหันหน้าก็ว่ากันไป แขกผู้มีเกียรติอุปการะคุณโปรดทราบกลายเป็นแขกผู้เรียกแขกผู้เจ้าถูกแค่ ว่ากูไม่รู้เรื่องนิดเดียว สู้ไปบิ๊กซีไม่ได้ก็มาแล้วเรื่องประชาสัมพันธ์แรงกว่าเพื่อบิ๊กซี แรงกว่าเพื่อไหนเต็งบิ๊กซีประชาสัมพันธ์โรกันอาจารย์ โรว่าคำว่าประชาสัมพันธ์คืออะไร ผู้ที่ว่าคือประกาศแล้วคือไปก็เรียกว่าเสียงดังตามใจออกเกาใจ ในบิ๊กซีดังปันผืออีเราก็ไปสเลปะไปเลปะ ก็ยังจะสเลปะก็ไปแย่ กูแต่วันกูไม่กล้าวางกูจอบกว้างป่าท่านี้ ว่านุกอีตายแต่ว่าถ้าปนันสู้เปิดตายไม่ได้กระเทยเป็นประชาสัมพันธ์ ว่านุกอีตายไปเปิดตายคนตรงไงเย้ย กระเทยเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วแรงตายแล้วกว้างไม่ได้ เจอและแกเก๋อ ก้าวมานะคะ จอดรถล็อกก็เสียกันนะคะ